อันนี้ยังเขียวเข้มอยู่ ครับลูกแรกยังใหญ่หน่อย ลูกที่ สวัสดีครับทุกท่าน เมื่อวันก่อนผมได้ สอบถามไปนะครับว่าทุเรียนเทศของผม ทำไมมัน ออกดอกแต่ไม่ติดผลนะครับ ซึ่งผมก็สงสัยว่ามันเป็นตัวผู้หรือเปล่าอะไรเนี่ย ก็มีผู้ตอบผู้รู้ท่านผู้รู้ได้ตอบมานะครับว่า ทุเรียนเทศถ้าเป็นตัวผู้ จะไม่ออกดอกนะครับจะไม่มีการออกดอก ถ้าเป็นตัวเมียนี่จะมีดอกนะครับแต่ว่า ถ้าอายุน้อย ครับ สามปีนะครับจะเริ่มออกดอกแต่ว่าออกดอกในปีแรกเนี่ยเห็น เขาบอกว่ามันไม่ติดผลนะครับถ้าออกดอกในปีแรกจะไม่ติดหลังจากนั้นจะติดผล นะครับ สำหรับของผม ตอนนี้เริ่ม ติดผลแล้วครับ มีสามผลแล้วครับ หลังจากวันนั้นประมาณเดือนหนึ่งนะครับผมก็มาสำรวจใหม่ ก็ปรากฏว่ามีติดแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ลูกใหญ่หน่อย อันนี้อีกลูกหนึ่งครับ อันนี้เล็กมาหน่อย อยู่ซีกเดียวกันเลยครับ แล้วก็ข้างล่างนี่อีกลูกหนึ่งครับ นะครับลูกเล็กๆอ้าวโดนลาแป้งซะแล้วครับขาวๆนี่ นี่ลูกเล็กกว่า อ๋อมดกำลังมากินลาแป้งอยู่ เพี้ยแป้งลาแป้งเพี้ยแป้งครับ ได้สามลูกแล้วครับ แล้วอันนี้นะครับ อันนี้ดอกบานร่วงไปแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะติดผลไหมนะครับต้องรอดูอีกสักสองสามวันถ้าติดผล จากที่ผมสังเกตสามลูกที่ผ่านมานั่น ถ้าติดนะครับก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ยังก็ยังทยอยออกดอกเหมือนเดิมนะครับติดผลแล้วก็นะครับนั่นนะ นั่นก็ดอกหนึ่งครับ นู่นอีกนู่นนะครับอีกสองดอก อืมล่างๆนี่ก็มีครับ นี่ครับดอกเล็กอยู่ เพิ่งจะได้สามลูกนั่นนะครับ นั้นก็ยังเป็นดอกอยู่เหมือนเดิม ก็ทยอยออกเหมือนเดิมครับ นั้นก็ดอกหนึ่งครับดอกเล็กยังเล็กอยู่ข้างบนนู้นก็มีอีกครับนู้น ดูนะครับ ถ้าบอกยิ่งทุเรียนเทศยิ่งอายุมาก ก็จะมีลูกเยอะขึ้นนะครับ ผมก็ รอดูกันต่อไปนะครับเพราะผมก็เพิ่งเคยปลูกนี่แหละครับ เคยชิมสมัยเด็กๆนู้นนานมาแล้วยี่สิบกว่าปี เพิ่งมาเริ่มปลูกตอนนี้นะครับ สำหรับต้นนี้ สามปีผ่านไปสี่ปีเข้าที่สี่นี่นะครับ ก็ติดผลแล้วนะครับผมก็ตอนนี่ครับผมจะตอนไปปลูกจะได้ประหยัดเวลานะ อันนี้ก็ตามวิธีที่ผมพบนะครับคือคว้านกิ่งทิ้งไว้ นี่ผมคว้านไว้สองวันแล้ว กะว่าสักอาทิตย์หนึ่งจะหุ้มกิ่งนี้นะครับ แล้วก็มีด้านบนอีก โอ้หนักคว้านมาอีกโน่นอีกครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะออกละยากไหมรากนะครับ ผมคว้านไปทั้งหมด นู่นอีกกี่กิ่งเนี่ยหนึ่งสองสาม สี่ ห้ากิ่งครับ ผมคว้านไปทั้งหมดห้ากิ่งส่วนใหญ่จะอยู่ข้างบนโน่นนะครับเพราะว่ามันสูงจะตัดให้มันต่ำลงมา ห้ากิ่งก็จะทยอยหุ้มไปเรื่อยๆ จากหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วดูที่ว่าหรือสามอาทิตย์ คงจะได้ประมาณนี้ว่าไหนจะออกรากเร็วกว่ากัน ถ้าไว้นานนี้กลัวจะตายเสียดายเหมือนกันนะครับ เพิ่งจะออกลูกยังไม่ได้ชิมเลยครับ แต่คาดว่าคงจะเร็วๆนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า อายุ ตั้งแต่เริ่มติดจนเก็บเกี่ยวหรือสุก มันจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ แล้วสีมันจะเป็นยังไง แต่เห็นมันเคยไปดูคลิปของคนอื่นนะครับท่านหนึ่ง ที่ท่านที่แนะนำผมมาเนี่ยนะ เขาของเขามันสุกมันก็จะเริ่มออก เขียวสีเขียวจางๆเป็นสีเขียวอ่อน อันนี้ยังเขียวเข้มอยู่ ครับลูกแรกนี่ใหญ่หน่อย ลูกที่สองนี่ก็ ลองมา แต่ว่ารวมแล้วตั้งแต่ผมสังเกตเห็นนี่ประมาณเดือนกว่า แต่พอตอนเริ่มเห็นมันก็ เป็นลูกแล้วครับใหญ่แล้วเริ่มเขียวเท่าหัวแม่โป้งแล้ว ก็โตมาเรื่อยๆ ครับก็ ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ครับผมก็คงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม แล้วก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ